ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งวันนี้ มากันอย่างอุ่นหนา อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับที่ทำการพรรคไทยก้าวใหม่ครับ ผมตื่นเต้นนะครับเพราะว่า ในชีวิตถือว่าครั้งนี้ เป็นเดิมพันครั้งสำคัญของชีวิตผม และก็ผู้ร่วมอุดมการณ์ พรรคไทยก้าวใหม่ทุกคน เมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา พรรคไทยก้าวใหม่ประกาศเปิดตัว ชูนโยบายธนูสี่ดอก เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้น ธนูดอกที่หนึ่ง พรรคไทยก้าวใหม่ตั้งใจจะแก้ปัญหา รากฐานของประเทศไทย เพราะว่าถ้าเกิดประเทศไทย เราไม่มีคนที่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง ของโลก เราก็สู้ไม่ได้ ดังนั้นธนูดอกที่หนึ่งพรรคไทยก้าวใหม่ ตั้งใจจะสร้างคนใหม่ พลิกโฉมการศึกษาไทย และขอเป็นพรรคการเมือง ที่ชูธงเรื่องการศึกษาเรื่องการสร้างคน เป็นจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ถ้าเราไม่ทำเรื่องการสร้างคนประเทศไทยไม่มีอนาคต จากการสร้างคน สู่ธนูดอกที่สอง สร้างเศรษฐกิจใหม่ วันนี้ใครก็รู้ ว่าทั่วโลกแข่งขันกันด้วยเศรษฐกิจไฮเทคมูลค่าสูง และที่ประเทศไทยยังสู้เขาไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีทรัพยากร แต่เพราะเราไม่พร้อมในเรื่องของคน เมื่อการสร้างคนพร้อมพรรคไทยก้าวใหม่จะผลักดันการสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่มีมูลค่าสูงในประเทศไทยให้คนไทยได้รับการจ้างงานมีรายได้ดี ธนูดอกที่สาม คุณภาพชีวิตใหม่ พรรคไทยก้าวใหม่ประกาศจะจัดการกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย จะไม่ให้กระดูกสันหลังของประเทศไทยจมน้ำอย่างนี้ จะไม่ให้คนไทยต้องทนอีกต่อไป ได้บอกว่า พายุเข้ามาแล้ว เตรียมตัวน้ำท่วม มันกี่ปีต่อกี่ปีแล้ว ไม่ยอมครับ โดยเฉพาะนี่คืออาชีพผม นอกจากนักการศึกษาแล้ววิศวกร เราจะไม่ให้มีภัยพิบัติแบบนี้เกิดขึ้นกับประเทศไทย และประเทศไทย ทุกคนต้องอยู่อย่างปลอดภัย ไม่ใช่เด็กถูกไฟช็อตตาย ไม่ใช่หลวมยุบ ไม่ใช่นุ่งถลก และธนูดอกสุดท้ายสร้างค่านิยมใหม่ ปราบคอร์รัปชัน สแกมเมอร์ ทุนสีเทาไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม เราจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ทุกท่านที่เคารพครับ คำถามที่ถามกันว่าพรรคไทยก้าวใหม่แตกต่างจากพรรคอื่นอย่างไร ผมกราบเรียนทุกท่านนะครับ ทุกพรรคมีดี ทุกคนมีดี เพียงแต่พรรคไทยก้าวใหม่ เราชัดเจนนะครับ ว่าเราก่อตั้งพรรคไทยก้าวใหม่เพื่ออะไร เพื่อมาทำงานครับ เพื่อมาแก้ปัญหารากฐานของประเทศ ซึ่งวันนี้ยังไม่มีใครตั้งใจจะทำเลย ประเทศจะอยู่อย่างนี้นะครับ โดยไม่คิดจะแก้ปัญหารากฐาน จะแก้ปัญหาแต่เรื่องฉาบฉวยไม่ได้ต่อไป และเราย้ำนะครับ เราขอเป็นพรรคการเมืองที่ชูธง เรื่องการศึกษา เรื่องการสร้างคน ที่จะมาสร้างเศรษฐกิจ สร้างคุณภาพชีวิต สร้างค่านิยมใหม่ ไม่เอาทุจริตคอร์รัปชัน และพรรคไทยก้าวใหม่ ผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราล้วนแล้วแต่เป็นคนมืออาชีพครับ เรามาเพื่อทำ เราไม่ใช่มาเพื่อที่จะพูด พรรคไทยก้าวใหม่เรารู้ปัญหาจริงๆนะครับ และทุกคนมีประสบการณ์ในการทำงานของชีวิตเรามาทั้งชีวิต และเรามีทางออกมีวิธีแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ดังนั้นกราบทุกท่านครับ นี่คือ passion ที่แท้จริง ของผม ในฐานะหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่ และสมาชิกของพรรคทุกคน เราตั้งใจจะทำการเมือง โดยไม่เริ่มต้นจากความขัดแย้ง พรรคไทยก้าวใหม่ประกาศเราพร้อมร่วมมือกับทุกพรรคนะครับ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศนี้จริงๆ พรรคไทยก้าวใหม่ตั้งใจที่จะสร้างนักการเมืองคุณภาพ ที่มีอุดมการณ์ร่วมกัน ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศ ที่เริ่มต้นด้วยการศึกษามาเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ มาสร้างคุณภาพชีวิตใหม่ มาจัดการกับปัญหาคอร์รัปชัน นี่คือความแตกต่าง เราขอคะแนน เรารู้นะครับ จากวันประกาศตัวถึงวันนี้เพียงแค่หนึ่งเดือนนะครับ เราทำทุกอย่างจนเรามีที่ทำการพรรคที่นี่ ที่จะเป็นศูนย์รวมพลัง ต้อนรับพี่น้องที่จะสมัครเป็นสมาชิก มาร่วมอุดมการณ์ลงสมัครสส และพี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่าน ที่ท่านจะแวะเวียนมาเยี่ยม ที่นี่ได้ทุกวัน ผมเรียนย้ำนะครับ เรามีความตั้งใจ และผมย้ำนะครับ ทุกคะแนนของท่าน ท่านเลือก ท่านได้ผม ท่านเลือก ท่านได้เรา ท่านเลือกอย่างไร ท่านได้อย่างนั้น ดังนั้นทุกคะแนนที่ท่านให้กับสสของพรรคไทยก้าวใหม่ ที่ให้กับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ ได้คนไปดูแลท่าน ได้คนไปดูแลลูกหลาน อนาคตลูกหลานของท่าน ขอให้ท่านช่วยเราเถอะครับ ทุกคะแนนของท่านคือคะแนนของการสร้างการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย ที่จะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แก้ปัญหาฉาบฉวยอย่างนี้ และนี่ทั้งหมดคือคำพูดจากหัวใจของผมครับ วันนี้ครอบครัวของผม คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นครู ภรรยาผมก็มา ท่านประธานพรรค คุณหญิงกัลยาสมบูรณ์พานิช โรโมเดลของผม ผมเชิญคุณหญิงกัลยาสมบูรณ์พานิชมาเป็นประธาน เพราะชีวิตของเธอ ควรจะเป็นต้นแบบให้กับรุ่นเรารุ่นลูกๆเรา จากเด็กยากจนต้องช่วยพ่อแม่เลี้ยงหมู ดูแลน้องทุกคน มาถึงวันนี้ได้ เพราะการศึกษาเท่านั้น ดังนั้นเลือกเถอะครับ ผมไม่ได้มาเพื่อขอกำลังใจนะครับ เพราะนี่คือเดิมพันของชีวิตเราทุกคน ท่านเลือกทุกคะแนนของท่าน ท่านได้เราครับ ไปเปลี่ยนแปลงประเทศจากรากฐาน ซึ่งท่านก็พูด ท่านก็ห่วง ว่าสุดท้ายเราสู้ไม่ได้ เศรษฐกิจถดถอย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะคนเราสู้ไม่ได้ สิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรใดๆทั้งสิ้น เขาทำอะไร เขาทำเรื่องการศึกษากับปราบคอร์รัปชันเท่านั้น จีนวันนี้ร่ำรวยเพราะอะไร ยกระดับการศึกษา ญี่ปุ่นเกาหลี แม้แต่เวียดนาม มาเลเซียวันนี้ ขอให้เป็นสักพักนะครับ ขอให้พรรคไทยก้าวใหม่ เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง เพื่อทุกท่าน เพื่อลูกหลานท่าน และเราสัญญานะครับ เราจะทำการเมืองคุณภาพ เราจะไม่ทำการเมืองฉาบฉวย เราจะไม่เติมความขัดแย้ง แต่เราจะสร้างสรรค์การเมืองอย่างมีคุณภาพ สร้างคนคุณภาพ และไปสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรากฐานที่มันจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงประเทศนี้จริงๆครับผมขอบคุณทุกท่านจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ที่กำลังดูเราอยู่ ขอให้ท่านมั่นใจกับเราครับ เรามาเพื่อทำจริง เรามาเพื่อทำจริงๆนะครับ ขอให้ผมได้ทำงานนะครับ ขอให้ผมได้มีโอกาสดูแลลูกท่านนะครับ อย่าให้ผมต้องกลับไปดูแลเฉพาะลูกผมเลยครับ ผมขอทุกคะแนนจริงๆครับให้ผมได้เดินต่อจริงๆครับ ให้เราทุกคนได้เดินต่อ เราส่งสสนะครับ เราเน้นที่คุณภาพเราเน้นที่อุดมการณ์ร่วมกันท่านเห็นสีเหลืองเลมอน รูปธนู ที่จะพุ่งไปข้างหน้าที่เป็นตัวแทนท่าน ท่านเลือกเรานะครับ ผมมีเท่านี้จริงๆถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้จริงๆครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านครับจากหัวใจครับ แล้ววันนี้เราตั้งใจ ทุกภาคนะครับ เพราะว่า วันนี้เราเปิดรับผู้สมัครก็มีผู้สมัครมาจากทุกภาคของประเทศไทยจริงๆนะครับพรรคการเมืองแล้วครับเราก็ต้องเปิดรับ ทุกภาคส่วนนะครับอย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเน้นย้ำนะครับเราสัมภาษณ์ผู้สมัครด้วยตัวเราเองในทุกพื้นที่จริงๆไม่ว่าจะเป็นกทมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ ภาคตะวันออกภาคเหนือภาคอีสานเราดูแลอย่างใกล้ชิดครับเพราะเราตั้งใจจะได้คนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันที่จะมาทำงานการเมืองคุณภาพจริงๆครับ เรากำลังดูครับเรากำลังดูนะครับเพราะเราเรียนย้ำนะครับว่าเราไม่ได้เน้นปริมาณแต่เราเน้นเรื่องคุณภาพ
ท่านหัวหน้าครับ
ครับพี่
อยากทราบนโยบายของสามจังหวัดนะครับท่าน ท่านมองยังไงบ้าง
อ๋อแน่นอนครับวันนี้เราก็มีตัวแทนสามจังหวัดมาเลยขอบคุณสำหรับคำถามครับ อันดับแรก พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องอยู่อย่างมีคุณภาพนะครับ ผมลงพื้นที่บ่อยครั้งมากก่อนที่จะมาทำการเมืองและขณะที่ทำการเมือง ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเขาต้องการ ได้เรียนหนังสือ ต้องยอมรับนะครับว่ามีหลายปัจจัยที่วันนี้รัฐยังไม่ได้ดูแลสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพียงพอให้ลูกหลานเขา มีการเรียนหนังสือย้ำที่มีคุณภาพจนถึงระดับมหาวิทยาลัย เพราะไม่มีใครอยากจะไปที่ไหนหรอกครับเขาอยากจะอยู่ที่นี่ ดังนั้นนี้เป็นเรื่องที่เป็นคำมั่นสัญญาเลยครับว่าพรรคไทยก้าวใหม่มุ่งเน้นจะสร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างความเท่าเทียมเริ่มต้นจากการให้การศึกษาที่มีคุณภาพย้ำนะครับเพราะการศึกษาฟรีไม่มีคุณภาพ ไม่มีไม่มีความหมายใดๆ การศึกษาที่มีคุณภาพเข้าถึงได้ ให้กับพี่น้องให้กับลูกหลานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่คือความตั้งใจของเราครับ ขอบคุณครับ แหมนะครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับพรรคเราเริ่มต้นเรา ผมพูดย้ำหลายครั้งว่าเรา humble นะครับ แต่ หัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคต้องมีความพร้อมในการเป็นผู้นำอยู่แล้วนะครับ ที่เห็นก็ต้องหัวหน้าพรรคแล้วล่ะครับ ส่วน เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ มันก็เป็นเรื่องของทางพรรคการเมืองครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับ ส่งสัญญาณเลิฟแล้วก็ธนู
มันมีเอ่อเรื่องคำถามเรื่องของขั้วทางการเมือง
ครับ
สำหรับพรรคก้าวใหม่
ขั้วขั้วอะไร
ขั้วทางการเมืองเรื่องของเอ่อสามารถจับได้จับยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราย้ำนะครับว่า ไอ้ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เบื่อแล้วฮะ ขั้วทางการเมืองเนี่ยผมถามอีกทีหนึ่งไม่เบื่อเลยครับ ผมเบื่อ พ่อแม่ผมดูข่าวทุกวันก็เบื่อ เบื่ออย่างเดียวไม่ว่ายี่สิบปีที่ผ่านมาท่านดู จี ดี พี ปีหน้าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ท่านดูคุณภาพการศึกษา ท่านจะพูดอีกขั้วอีกอะฮะ เพราะงั้นแล้วผมบอกชัดเจนนะครับ พรรคไทยก้าวใหม่มาเพื่อทำงานให้ท่าน เราเราพร้อมทำงานกับทุกพรรคนะครับ เพื่อจะสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไม่งั้นแล้ว ท่านจะอยู่อย่างนี้เหรอครับ ฝนตกมาอีกแล้ว ไม่มีใครสนใจ กระดูกสันหลังของประเทศจมน้ำเนี่ย ตั้งแต่น่านอ่างทองพิษณุโลกจนถึงอยุธยาจนมาปทุมธานีกรุงเทพ เราจะไม่พูดเรื่องนี้เลยเหรอ ถ้าจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม เศรษฐกิจไทยปีหน้าท่านก็รู้เป็นยังไงต่ำที่สุดในอาเซียน การศึกษาก็สู้ไม่ได้ จัดอันดับ แพ้ประเทศเพื่อนบ้านหมดแล้ว เพราะงั้นผมย้ำนะครับพรรคไทยก้าวใหม่ เราพร้อมทำงานกับทุกคนนะครับ เอาเป้าหมายเป็นหลัก ศัตรูของเราคือความยากจนนะฮะ ศัตรูพรรคไทยก้าวใหม่คือความไม่รู้ การเสียโอกาสของเด็กทุกคนนี่คือศัตรูของพรรคไทยก้าวใหม่ครับ เพราะงั้นแล้วนี่คือความชัดเจน เราไม่ได้มา เพื่อทำการเมืองฉาบฉวยนะครับ เราย้ำนะครับ เรามาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงทำการเมืองคุณภาพ เราพร้อมทำงานกับทุกฝ่ายที่จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้บ้านนี้เมืองนี้ร่วมกันนะครับ อันนั้นเขาชู เขาชูเชียร์ครับพี่เอนะครับขอบคุณมากครับสำหรับกองเชียร์ครับ
เป้าหมายสสในใจไหมคะเป้าหมายที่เราประเมินวิเคราะห์จากพื้นที่อะค่ะ
เป้าหมายพูดไปมากไป ก็ไม่ดี น้อยไปก็เสียกำลังใจ เอาเป็นว่าเราจะทำให้ดีที่สุด เราจะทำให้ดีที่สุด และจำนวนสสที่ท่านจะให้เรานะครับ ที่คำตอบอยู่ที่ประชาชน จำนวนสสที่ท่านจะให้พรรคไทยก้าวใหม่เนี่ย มันมีความหมายนะ มันให้เราไปทำงานได้อะ มันให้เราไปทำงานได้ ในพื้นที่มันการในการสร้างคน สร้างเศรษฐกิจใหม่ สร้างการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ซึ่งวันนี้ เราสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะงั้นเราต้องการมากพอในการที่เราไปทำ ในพื้นที่ที่สร้างคนสร้างการเปลี่ยนแปลงทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้ สร้างเศรษฐกิจใหม่ได้ นั้นเราขอนะครับ ขอให้ท่านสนับสนุน สสพรรคไทยก้าวใหม่ คะแนนพรรคไทยก้าวใหม่ให้เรามีมากพอในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ตัวท่าน ให้ลูกหลานท่านได้จริงๆครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ